สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงเด้อบุษกุทุกคนพี่น้อง พาลันไส้มาอย่างตลาดพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่ใหญ่ใจดีน้อยส่งเงินมาให้เพิ่นซื้อแนวกินให้ครอบครัวอ้ายเฮาเนาะ ขอให้หน้าหรือว่าพี่สุขภาพแข็งแรงเด้ออย่าเจ็บอย่าจนมีเงินใส่ละลายเนาะ ก็เลยให้ร้านทรายมานำ ครั้งแรกของร้านทรายจะได้มาอย่างตลาดนี่ แม่นบ่ฮัม ฮะ
แมน
<laughs>
มาอย่าไปนะไปขายยังอยู่เลย
พี่น้องก็นัดกับเฮาแล้วนี้มาเด้อแม่ใหญ่วัน นัดกับเฮาแล้วนี้มาเฮานั่งถาอยู่
ตอนนี้ยังถามว่า
อ้าวโทรหาพ่อใหญ่แม่ว่าให้ออกมาว่าออกมาแล้วพะนั้น ตัวเฮา
อันนั้นวางกันบอกกันเด้กันกล้วยน้อยมากกันไปทางกล้วยน้อยเอ้ยก็บอกอยู่เด้
อืมบ่แม่มาบ่สั้นถ้ามันไปซองเขาบ่ไปแล้วว่าซั่นอ้าว
มาแล้วนะโอ้ยได้ยังอยู่เอ้ยเอิ้นไปแม่ว่ะบ่ได้เอิ้น เองว่านั่งอยู่ห่างที่
สั่ง สิมามาแป้งนัวบ่ได้น่ะ
ที่นั่นค่ะพ่ออีน้อย
บ่
มามามา เออ จากอันเอ้ยบอกแน่นอนเลยเด้พ่ออีน้อยมาแล้วเอ้ยเป็นพ่ออีน้อยเอ้ยว่าหั่นเด้
อืม เขาออกไปแล้วว่าซั่น
อยู่เอาอ่ะ ได้ยังไงน่ะ ห่วยได้ได้เบิด เจ้าของลง เออ
เพิ่นสิมาเอาแป้งนัววันเนาะ
เออ เล่นเมาแล้ว
โอ้ยคนหลายแม่น คนหลายเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยกินน้ำอ้อยเด้ แม่มิน น้ำอ้อย อืมเข็มหมูตัวใหญ่อยู่เนาะ อ๋อพี่น้องปลา โดย มีปลานิลมีปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มีปลานิลมีปลาดุกว่าซั่น เด้ออีกแล้ว อืม ส่งบ่นะพ่อบ่มาเนาะ ส่งอืม อืม ฝนตกพี่น้องส่งบ่แบบน้องแคทซื้อเดี๋ยวมามาซ้ำน้องแคท มีจะมามีแต่ส่งยีนป้าไปข้างในครับ น้องเคสว่อนแต่กับส่งบ่เพิ่นน่ะ
มือว่าอยากไปหาเท่าฮิตมีเวียกนำ
เอาก็ไปเนาะ
มีเวียกนำ
ไปทำยัง อืมหมูสับงามเลยเนาะพี่น้องว้า บ้านเฮาสิมีงานอยู่ อืม คือโล่งๆดีเนาะมื้อนี้นะ อ้าตัว
ไอ้นอน
โลเท่าไรกุ้งนี่นะ อันนี้ ห้ำมาเลือกกันไหมห้ำ
ตัวใหญ่เนาะ
กุ้ง เจ้าเคยกินบ่
ไปพี่น้อง
ฮะ
อันนี้ได้โล
เคยกินเยอะ
เออ
โลละร้อยเอ้ยตัวโลสองร้อยสี่สิบใช่ปะ
เอาตัวไหน
สองสี่ศูนย์เอาโลหนึ่ง
แปดสิบโลหนึ่งบ่
เรื่องอันติ
เลือกแล้วมันจะสีสดๆเนี่ยอืม
มันยังสดอยู่
อืมอืม
เบิ่งโตมัน
โลละสองร้อยสี่สิบพี่น้องไว้ครั้งแรกของร้านเขาเด้อนี่ ขอบคุณพี่ใหญ่ใจดีเนาะ อันนี้ได้สะ
ตัวใหญ่
เอานี่โลหนึ่งแล้วกันนี่โลหนึ่ง อืม ครั้งแรกของร้านทรายที่จะได้กินกุ้งตัวใหญ่ใช่ไหม ขอบคุณป้านะแม่ อืมที่ส่งเงินมาให้ซื้อปลากุ้งปลาหมึกให้เรากินเนาะ
ตาเลี้ยงหลาน ตาใจดี ตาใจดีเลี้ยงหลาน พักบ่ได้บ่พัก
น้ำจ้ะ
ไก่โลบ่จะนอนชื่อเลยเด้อ ท่านชื่อเลยเด้อ
สองร้อยสี่สิบก็โอเค ตัวใหญ่เติบนะพี่น้องเนาะปลาหมึกโลละร้อย
ร้อยสี่สิบนะ
ดีใจปะ
ยิ้ม
ดีใจเยอะ สิได้กินกุ้งแล้วเนาะ เอา
กินอยู่รุ่นสูงเลยสิเมื่อกินอยู่บ้านน้อย
เออ
ใส่ก็ได้
อืม
นั่งดามา
เอากระตามาลูกล่ะ
ตามมา
เจ้าสิซื้อยังเจ้าสิซื้อยังเจ้าหิวกระป๋านะ
อยู่ว่าซื้อเลย
อืมใส่กระตายเรียบร้อยพี่น้องสา หมูมาอยู่มันนี่นะ
ป้าพี่น้องเงิน
บัตรเติมเงินน้องแคทโพดโพดบังโม่บังแตง
ขูดแล้วเว้ยเลยได้พี่น้องอันนี้นะ
น้องแคทหนูไม่เอาด้วยนะจ๊ะ
โคตรโคอีหลี เต็มถุงอยู่ ยกลงไปแบบบ่มีหยังฮะ โลละร้อย
เอาตัวไหนนี่บ่
ใกล้โลจังเนาะ
มื้อนี้โล่งร้ายลังอยู่พี่น้องก็จะบ่มาฝนมันตกเนาะ อืม กินมาตูดไก่นะ
บ่
ไม่อยากอยากกินแบบอยากกินในกุ้งละบาทเนี่ยอ้าว พี่น้องจ้า มาห้อย มาเบิ่งเสื้อผ้ากับพี่น้องกันบ้านนะ ร้านซ้ายน่ะบ่มักใส่กางเกงขายาว คือเฮาน่ะมุนมัด ไม่ใส่กางเกงอันนั้นนะ บ่มีกางเกงวอร์มนะครับ เกงวอร์มบ่มีบ่นะ ตลาดแรง อันนั้นบ่จะเคยเจอกางเกงนะแม่มิน เกงวอร์มนะนะ ในกระสอบดำนะ อืมขาสั่นเฮ้ย เอา
มันบริเวณเงินคือของเขา
แม่มินเห็นหอยสลีละ แม่มินนี่กำลังเลือกเสื้อผ้าพี่น้อง เกงวอร์มนะบ่มีเลยนะ ซื้อเสื้อเลย ร้านเก่าร้านเดิมพี่น้องจ้า จาเบนคืออะไร เศษเนื้อพี่น้องเอ้ย ไม่ละสิบบาทไม่เท่าไรก็ไม่ใหญ่ ไม่ละสิบสามไม่ซาว เอาสามไม่ ต่อพี่น้องเอ้ย ซื้อหมูต่อป่ะเนี่ย เฮ้ยจอยเลือกหมูเองนะเอาโลหนึ่ง เอาสินค้าเด้อ เอาสินค้าโลหนึ่ง พอข้าก็ซื้อจอยพี่น้องเอ้ย ปลาหมึกโลหนึ่งแล้วก็ กุ้งโลหนึ่งหมูโลหนึ่งเนาะ เอาโลหนึ่ง มันนี่ฝนมันตกพี่น้องเขาจะบอกก่อยมากพอหมักแตงโมเต็มโหลดป้าดโต
ไอ้นั่นสิเอายังกับหมูน่ะ
เอาโลหนึ่ง
เอายังมันโลหนึ่งน่ะ
อันนั้นแหละในมือนั่นแหละเอาโลด ง่ายๆโลด
มันน่าสิมีซี่โครงมันนะ
ซี่โครง อันนี้คือ
แบบแบบอันนั้นนะแบบ
แบบย่างนะ
แบบซี่โครงอย่างเดียวเลยอะนะ
อืม อยากได้ซี่โครงไปย่างบ่
ไปทอด
นี่กำลังแหะกำลังกำลัง
เราบ่ได้แหกเอาได้นะ
อืมพี่น้อง
ติดเลยเอาแบบติดเลยอะนะ
อืม
เห็นบ่
อืม
โลละห้าสิบบ่
อืม อืมแค่กันมาครับเนี่ยสิบ โลละร้อยห้าสิบพี่น้องไอ้หมูนะ น้ำอ้อยได้น้ำอ้อยได้แล้วน้ำอ้อยนะ
ยัง
เอามาปลาหมึกนะครับเนาะปลาหมึกเนาะ ปลาหมึกย่างเนี่ยไม่ละห้าบาทหรอ มาซื้อปลาหมึกให้ร้านไส้กับพี่น้อง ปลาหมึกย่าง ซื้อปลาหมึกให้ร้านไส้พี่น้องใหม่ละสิบบาท ย่างสดๆจากเตาจ้ะ อ่า ได้อะไรบ้างให้น้องมอส ไม่เป็นไร เอาลูกซื้อก่อน ฉันจะเมื่อทางศรีวิไล พี่น้องเอ๋ยแม่มันนี่เอาไปซื้อเด้อขยันพาหลุดล่มมาซาน เอาลูกอ่ะ อยู่ตรงนี้ขึ้นดู
พี่ ยี่สิบบาทนะเนี่ย
ไม่ได้ลายเนาะ
ใช่
สาบาทพี่น้องเอ๋ย
หัวเราขายให้
อืมหันหน้ามาลูกเหี่ยวขืนลูก ดีใจยุหันหน้ามา ดีใจสิได้กินกุ้งเหรอ แล้วก็ขอขอบคุณขอบใจเพื่อนสุขุทุกคนเด้อแล้วก็
อย่าลืมเอิ้นค่อยเด้อ
ทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะจะมีเมตตาต่ออันต่อครอบครัวอ้ายเฮาแล้วก็ อยู่ดีแม่เพื่อนสุขุทุกคนพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีและได้กุ้งได้กุ้งได้หมึกได้หมูพี่น้องเอ้ยลืมบอกว่าได้ยังเนี่ยไปแล้วจ้า